สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงนะครับ ยามเบ็ดเผือกกันครับผม ยามเบ็ดเผือกเสร็จแล้วก็ ยามลอบด้วยนะครับ สักห้าหกหลัง โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน จะมีตัวไหม ลุ้นลอบกัน สะดุ้งเพื่อนก็ยกบาทใดบาทนั้นนะครับ เต็มบาทนั้น ลอบเราล่ะ จะมีไหมครับ ลุ้นกันครับ ของเรามันตาใหญ่นะครับรอบ โดนก็จะมีแต่ตัวใหญ่ๆนั่นไงมีไหม โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวฝากไว้ก่อน เอ้ยไม่ฝากเอาเลยดีกว่าวันนี้ โอเคครับหลังแรก นั่นครับ รอบโยนเรา โอ้โหน้ำแรงมากนะครับ น้ำชม อืมอยู่ข้างในครับแค่ โอ้ย มันหนามครับมันเข้าไปไม่ได้ โอ้โห เต็ม เต็มอยู่เต็มอยู่ ฮ่า ฮ่า โอเคครับ หลังแรก โอ้ ฮ่า หลังแรกหลังแรก หลังแรกก็เอาเรื่องเลย เมื่อย สุดยอดครับ ครับ ลุ้นกันต่อ น่าจะทับนะครับนั่นไงว่าแล้ว ทับเชือกเราจริงนะครับ คนเยอะครับ อย่างนี้แหละเรา มัน มีอยู่ร่องเดียว ปลาไม่ค่อยถูกนะครับ โอ้ยยายมีด้วยนี่ แบบเนี้ย อึ๊บ โอ้ยตัวเอ้ย อ่ะ โอเคครับ เห็นกันต่อกันรอบใหญ่ครับ มีไหมลอบใหญ่ อึ๊บ ขอตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ โอเค โอเคครับ หลังนี้ ครับ หลังสุดท้ายของตรงนี้ มาแล้ว โอ้ ถืออยู่ โอเคครับ นะครับลุ้นกันต่อ รอบ ออกมาจากตรงนั้นแล้วนะครับโอ้ยปลาโดด ปลาก็เยอะเกิน อ่ะรออยู่นะวะโอ้รออยู่นี่ เอ้ยอึ๊บโอ้โหย โอ้ยลุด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 ขึ้นเรือกัน ลุด โอเคครับ อุ้ยงาขาดเลย เฮ้ยโดนปลาเลยวะเนี่ย เดี๋ยวไปซ่อมนะครับหลังนี้ ปักเป้าเหรอ ลุ้นกันต่อครับ ปืดปืด ปืดบาดโอ้ยรอบปีนครับ รอบตีลังกา ไม่ถูกครับหลังนี้โอเคครับ นะ ลุ้นกันต่อครับ ปืดปืด โอ้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่มีพริกกดครับผม โอเค เอาพริกกดก่อน ลุ้นกันต่อครับ อันนี้หลังใหญ่ สิมีของไงบอ ปลาเล็กเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหปลาบูครับผม ใหญ่ใหญ่ โอเคครับ เด็ด อ่ะลุ้นกันต่อ ยาวๆเรื่อยๆ โอ้ยโอ้ย ใช่ละ อ๋อ ขึ้นมาจัง อ๋อโอเค ไม่เยอะครับ <coughs> มีแต่ไม้ หลังนี้ตะข่ายเล็กนะครับ ลุ้นกัน โอ้ยตะข่ายเล็ก เอาเรื่อง เทียบ ลุ้นกันต่อครับ อีกสองหลัง เงียบไปหลังนี้ ใส่ไว้สูงครับ คิดว่าน้ำจะขึ้นสูง โอ้โหไม่เงียบครับไม่เงียบไม่เงียบพี่คังก็มา โอเคครับผมหลังนี้ ปลาช่อนด้วยนะครับช่อนเล็ก สุดยอด ลุ้นกันต่อ ดูเวลา เหลืออีกสองหลังสามหลังนะครับรวมหลังนี้ด้วย หนึ่งสอง มีไหม โอ้มีครับเป็นปลาน้อยล้วนๆ เขียบ ลองอยู่ดอนบ้างครับ เห็นหางแล้วหนึ่งตัว โอ้โหสองตัวครับ สองตัว โอเคครับ โยมลงไปเออโยมลงไป หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย เป็นยังไง อ้าวอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ไอ้มีบอกไอ้ไอ้มีบอกไอ้ ปลากด หนึ่งตัว กับประมาณครับแบบนี้ต้องเอาครับผม นี่เราต้องเอา อึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันนะครับ